ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แชร์สะพัดพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล รันทดใจนักการเมืองปล่อยศัตรูในและนอกประเทศย่ำยี ซัดเสวยสุขบนกระดูกผู้กล้าจากกรณีสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศค่ะเรื่องของการแข่งแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งค่ะรู้สึกเอื่อมระอาต่อนักการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลในขณะที่เหตุการณ์ชายแดนก็กำลังคุกรุ่นกับกัมพูชาท่ามกลางการเรียกร้องให้ทหารทำการตัดไฟตัดเน็ตทั้งนี้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนได้มีการรายงานพูดถึงข้อความซึ่งก็มีการเผยแพร่ในโซเชียลมีการรายงานอ้างถึงบุคคลชั้นสูงเป็นผู้เขียนส่งในไลน์กลุ่มราชนิกูลซึ่งก็มีเนื้อหาทั้งหมดดังนี้ขอถามว่าประเทศชาติเป็นสมบัติของนักการเมืองหรือถึงได้ปล่อยให้ศัตรูทั้งในและนอกประเทศมากระทำย่ำยีได้ตามอำเภอใจทุกเมื่อศักดิ์ศรีความเป็นไทยของนักการเมืองอยู่ที่ไหนนักการเมืองไม่ตระหนักเลยหรือว่าบรรพบุรุษตั้งแต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินลงมาถึงคนธรรมดายอมเอาชีวิตเอาเลือดเอาเนื้อเข้าแลกเพื่อให้ประเทศชาติดำรงอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัยเพื่อให้นักการเมืองทั้งหลายเสวยสุขอยู่บนกองซากศพและกระดูกผู้กล้านักการเมืองยอมเสียสละอะไรเพื่อชาติแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เชียวหรือด้วยความรันทดใจเป็นที่สุดนั่นก็คือข้อความค่ะที่ได้มีการกล่าวถึงกันในขณะนี้ซึ่งเนื้อหาในท่อนท้ายรายงานได้มีการอ้างถึงเจ้าของข้อมูลโดยมีการระบุลงชื่อพลเอกพระวรวงศ์เธอพระเจ้าเฉลิมศึกยุคล ยี่สิบสอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรุงเทพมหานครราชอาณาจักรไทยอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Critics จึงได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นเกี่ยวกับบุคคลสำคัญดังกล่าวก็พบข้อมูลว่าเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการประกาศเรื่องสถาปนาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ทรงพระราชดำริว่าพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลพระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคัมพรกับหม่อมทองแถมยุคลณอยุธยาเป็นพระราชวงศ์ที่ทรงคุณวุฒิทรงสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยจากนั้นทรงศึกษาต่อระดับปริญญาในสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพจากมหาวิทยาลัยแมคคอรีเครือรัฐออสเตรเลียและทรงศึกษาวิทยาการเพิ่มเติมด้านการป้องกันเคมีชีวรังสีนิวเคลียร์ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์ทหารบกโรงเรียนรังสีวิทยาและนิวเคลียร์เคมีชีวภาพกองทัพบกสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาเข้ารับราชการในกองทัพบกทรงดำรงตำแหน่งรองเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกและผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกตามลำดับหลังจากทรงเกษียณอายุราชการแล้วทรงดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆเช่นประธานคณะกรรมการอนุสัญญาห้ามอาวุธชีวภาพประเทศไทยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติผู้ตรวจสอบอาวุธเคมีของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษแห่งชาติสหประชาชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลื่อนยศพลโทเป็นพลเอกต่อมาทรงได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นนายทหารพิเศษประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์นับได้ว่าทรงดำรงพระองค์อยู่ในพระจริยวัตรอันดีงามทรงสนองพระมหากรุณาธิคุณปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้แทนพระองค์อยู่เนืองนิดและเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสพระราชพิธีต่างๆมิได้ขาดทรงปฏิบัติงานอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและนานาประเทศมีความจงรักภักดีเป็นที่ประจักษ์เป็นการสมควรที่จะได้รับการสถาปนาพระเกียรติยศให้สูงขึ้นจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลมีพระนามตามที่จารึกในพระสุบรรณบัตรว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลขอจงเจริญพระชนมายุพันสุภละปฏิภาณคุณสารสมบัติสัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลวิบูลสุภผลสกลเกียรติยศปรากฏยิ่งยืนนานตลอดจิรัฐิติกาลเทินประกาศณวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบัน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ